บัดครับเรามาดูนางมารพูดสิครับนะ
พวกเขาแต่ละมาน้อยปีนะ
นางมารพูดดีสิ
<laughs> นะ ความเครียดเกิดจากอะไรความเครียด หอยติดปากอ้าพี่ถนอมศรีสวัสดีค่ะ กูจะพูดเรื่องอะไรวะเมื่อกี้นะ ความเครียดเกิดจากอะไรรู้ไหมเกิดจาก มีสัมมีทิฏฐิ มีทิฏฐิในตัวเอง อยากชนะ อยากได้อยากมี อยากเอาชนะ สิ่งที่ได้รับก็คือความทุกข์ท่านจะมีแต่ความทุกข์ ขนาดเขาใส่ร้ายเราอ่ะสามวันที่แล้วอ่ะเขาบอกเราด่าเขาโดยที่เราไม่ได้ด่าเขาเลยผู้จัดการต้องอ่าผู้ท่านผู้บริหารต้องให้เราเนี่ยขอโทษอ่ะ ต้องให้เราขอโทษอ่ะโดยที่เราไม่ผิด เราก็ขอโทษแต่สิ่งที่เราได้รับมาเราไม่มีศักดิ์ศรี แต่เขา ละอายใจเขาเลยเอาดอกไม้มาให้เราถึงจะไม่มีใครเห็นแต่ตัวเขาเองเห็น เขาเอาดอกไม้มาให้นางมารนะคะทุกคน แล้วก็ขอโทษนะ เขาละอายใจไง ที่เราต้องขอโทษเขาต่อหน้าทุกคน แต่พอวันต่อมาเขาเอาดอกไม้ช่อนั้นมาให้เราถามว่ารับไหมรับ ถามว่าเราได้อะไร เหมือนธรรมะเลย คือเราชนะใจตัวเราเอง และเราก็ชนะชนะทุกสิ่ง โดยที่วันนั้นเราไหว้เขาเราเสียศักดิ์ศรีไหมเสีย แต่ถามว่าศักดิ์ศรีกินได้ไหมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราได้มาเขาละอายใจไงนี่แหละสิ่งที่เราปลื้มใจที่สุด บุคคลใดที่มีทิฏฐิ ถือมั่นยึดมั่น ย่อมไม่มีความสุขจำไว้แต่เมื่อใดคุณปล่อยวาง และถอยหลังมาก้าวนึง ยอมที่จะกราบยอมที่จะขอโทษยอมที่จะ ลดละเลิกสิ่งที่คุณได้คือความสุขและคุณก็ชนะใจตัวเองเมื่อใดที่คุณยึดมั่นถือมั่นต้องการเอาแต่ชนะ คุณไม่มีความสุขหรอก ชีวิตคุณก็จะอยู่อย่างนั้นต้องการเอาชนะอย่างเดียว
ถูก
นางมารจะพูดเสมอว่าฉันไม่ผิด
ถูก
ฉันไม่ผิด แต่ใจมันบอกว่ายอมยอมไปเถอะเพื่ออนาคตแล้วเราก็ชนะใจตัวเองโดยที่เราไม่ผิด
ถูก
เราก็จะตัดคำว่าเราไม่ผิดออกไปเราจะเอาคำว่า ชนะใจตัวเอง และการขอโทษเขาครั้งนั้นโดยที่เราไม่ผิดอะแต่เขาละอายใจไหมละอายเขาถึงเอาดอกไม้มาให้เราไม่มีใครเห็นมีแค่สองคนเรากับเขา ถามว่า สิ่งที่เราได้คืออะไรอะ มันมันเป็นมันเหมือนกับภาพสะท้อนเลยนะอย่างน้อยเราก็ดีใจที่เขาละอายใจตัวเอง แล้วก็วันนี้เราก็หยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันอีก แต่สิ่งที่ได้มาคือความสำเร็จของตัวเองที่เราเอาชนะใจคนได้ นี่แหละจำไว้อย่าไปเอาชนะใครคนอื่นหรอกไม่ต้องไปชนะใจใครเอาชนะใจตัวเองยิ่งคุณมีทิฏฐิคุณต้องการเอาชนะเมื่อนั้นน่ะชิบหายชีวิตคุณจะไม่มีความสุข
อืม
อันนี้เรื่องจริงค่ะถ้าคุณเป็นถ้าคุณศึกษาธรรมะและคุณมีธรรมะอยู่ในใจคุณแล้วอ่ะบุคคลนั้นไปที่ใดก็จะมีแต่คนรักไปที่ใดก็จะไม่มีทิฏฐิศักดิ์ศรีเนี่ยศักดิ์ศรีอ่ะมีมีกันทุกคนแหละอยู่ที่ว่าคุณจะใช้ศักดิ์ศรีนั้นน่ะใช้ในแบบไหนส่วนนางมารไม่มีหรอกศักดิ์ศรีอ่ะอืมศักดิ์ศรีมารไม่มีนะคะทุกคนไม่เคยมีศักดิ์ศรีในตัวเองมีแต่การเอาชนะใจตัวเองอันนี้ที่มาพูดเนี่ยมันเป็นชีวิตประจำวันของทุกๆคนนะคะทุกคนพี่ใบย่านะมันเป็นชีวิตประจำวันของทุกคนที่เขาฆ่ากันตายทุกวันเนี่ยเพราะอะไรเพราะมีทิฏฐิของกูของมึงกำไว้จนแน่นน่ะนะคนที่ไม่มีปัญหากับใครก็คือคนที่ไม่มีศักดิ์ศรี <laughs> สังเกตดิคนที่ไม่มีปัญหากับใครมีความสุขกับชีวิตประจำวันก็คือคนไม่มีศักดิ์ก็คือคนไม่มีศักดิ์ศรีมีแต่การเอาชนะใจตัวเองในชีวิตนางมารจะตัดคำว่าศักดิ์ศรีออกไปมึงด่าพ่อด่าแม่กูอันนี้ก็กรรมของเขาไม่ใช่กรรมของเราก็ด่าไปดิอยากด่าก็ด่าไปดิเขามาด่าเราด่าต่างๆนานาแล้วเขาไปฟ้องเจ้านายถามว่าเรายกมือไหว้ไหมยกมือไหว้ขอโทษไหมขอโทษโดยที่เราไม่ผิดแล้วสิ่งที่ได้เราแล้วสิ่งที่เราได้รับมาก็คือไม่ไปต่อไม่มีปัญหาแถมยังได้รับแถมยังชนะใจเขาอีกนะชนะใจคนที่ด่าเรานี่แหละสิ่งที่เราได้อนาคตก็จะสดใสมีแต่ความสุขแล้วใจเราก็มีแต่ความสุขแล้วเราก็จะไม่มีศัตรูศัตรูก็ไปมาเป็นมิตรเพราะตัวเราเองทุกคนใครต้องการมีศัตรูเอาศัตรูมาเป็นมิตรดิอย่าเอามิตรอย่าผลักอย่าผลักมิตรไปเป็นศัตรูอีมารไม่เอาด้วยคนน่ะใครที่เป็นศัตรูกับนางมารจะเอามาเป็นมิตรให้หมดดังนั้นตัดคำว่าศักดิ์ศรีออกตัดคำว่าโกรธแค้นออกตัดคำว่าสัมมาอ่าตัดคำว่าทิฏฐิถ้าบุคคลนั้นตัดคำนี้ออกได้แล้วคุณจะได้เพื่อนคุณจะได้คนที่รักคุณมากขึ้นแล้วคุณจะได้ศัตรูมาเป็นมิตร ใช่ไหมพี่คณะหมูกรอบ จริงหรือเปล่าจ๊ะ ได้เมตตาสูงมากเยี่ยมเดี๋ยวตดก่อน
มันก็จริงครับพี่ครับมันก็จริงนะครับเนาะ
เออนานแล้วไม่ได้ตดนะคะนะ
อันนี้อันนี้นำมาพูดถูกนะพี่ครับ
นานแล้วไม่ได้ตดชอบมาชอบมารูปร่างนะ
คือ นำมามาพูดถูกนะพี่ครับสร้างมิตรอย่าไปสร้างศัตรูครับ
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบนะ
อย่าไปสร้างศัตรู
นี่ไม่ได้แต่งหน้านะคะนี่หน้าสดนะคะทุกคนหน้าสดมากเลยเนี่ย สดมากเลยไม่ได้แต่งหน้านะคะทุกคนหน้าใส ออกมาจากภายในสู่ภายนอก ไม่ไม่ว่าร้ายใครไม่ใส่ร้ายใครเราจะระวังตาหูจมูกปากกายใจ รับรู้สิ่งใดแล้วเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ว่าร้ายใครไม่ใส่ร้ายใครไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีทิฏฐิ มีแต่ความสุข ลดคำว่าทิฏฐิลงนะคะขอให้ คำสอนนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญลดคำว่าศักดิ์ศรีลดคำว่า ลดคำว่าทิฏฐิลง ชีวิตของท่านก็จะสำเร็จรูปเหมือนมาม่าและไวๆ เช่นนางมาร นางมารก็เป็นแม่มดคนหนึ่งแม่มดนะกูสาบใครแล้ว รับรอง สาบอยู่นั่นแหละนะพี่ชนาการทิวสวัสดีจ้าพี่แตงไทยการให้อภัยกันและกันเยี่ยมใช่ค่ะนางมารไม่มีความไม่มีอคติกับใครละ
นางมารพูดถูกเลยสิครับคือการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีอคติเยอะครับศักดิ์ศรีกินไม่ได้ครับ นะครับศักดิ์ศรีกินไม่ได้ก็เป็น ก็เป็นมุมมองของนางมารเนาะนางมารก็ยกตัวอย่างในเรื่องของนางมารมาให้ ให้ซีฟังนางมารก็ไม่ได้ไปว่าใครนะสิครับนะอย่าไปคิดนั่นกันเอง คือนางมารก็ยกขึ้นมาทิฏฐิแล้วก็ศักดิ์ศรีอะไรที่มัน มองข้ามได้ก็มองข้ามนะแล้วก็อยากให้สร้างสร้างมิตรอย่าไปสร้างศัตรูนะครับสร้างศัตรูไม่เป็นผลดีกับเรา นะครับเราต้องสร้างสร้างมิตรไว้เยอะๆไว้เป็นเกราะป้องกันตัวเอง ถ้าเราสร้างศัตรูปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเรา มันไม่สร้างเกราะป้องกันป้องกันเราเลย นะครับขอบคุณขอบคุณ นางมารครับที่ให้แง่คิดดีๆครับน่าโอเคครับพี่ครับ